ลานะครับถอดแมสนะครับเพื่อดำเนินรายการในวันนี้นะฆ่าเชื้อโรค Nano ไนน์ จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ให้แก่สวนสัตว์นะครับ อันดับแรกนะครับขอเรียนเชิญอธิการบดีมหาวิทยาลัย
หนึ่ง ภาคเหนือนะครับ บริษัทวิยะประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับ คุณพงษ์ทิวากิจรพันธ์นะครับไทยจำกัดนะครับ คุณนะครับครับสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับ วันนี้รู้สึกว่า เราเนี่ยกล่าวไปแล้วนะครับ ได้มามอบนะครับผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคนะครับ นาโนนาเป็นเป็นอย่างมากนะครับที่ต้องการผลิตภัณฑ์ ฆ่าเชื้อโรค เนื่องจากว่าสวนสัตว์เชียงใหม่นั้นมี นักท่องเที่ยวนะครับ ผู้มา ขอขอบคุณท่านอธิการบดีนะครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดรวิพลทองมานะครับ ท่าน คณบดีนะครับ วิทยาลัย นานาชาติมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ แล้วก็ท่าน เทคนะครับ บริษัท อานิมาเฮิร์บนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้
ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการ ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ร่วมกับสวนสัตว์เชียงใหม่เรานะครับตั้งอยู่ที่ แม่แตงอำเภอแม่แตงนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เป็นของศิษย์เก่า ต่างๆและที่สำคัญที่สุดก็คือคณบดีที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับของวิทยาลัยนานาชาติ เราไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น จัดงานวันเด็กก็ไม่ได้ จัดออนไลน์ก็ไม่ดี แม้แต่สวดมนต์ข้าม เรียบร้อยนะครับเราก็บอกว่าเออมันเป็นวิสตอมของคนไทยนะ ซึ่งเอาเงินเนี่ยมาตี เดี๋ยวอาจารย์เนิ่นก็คงอธิบายว่าทำยังไงเราใช้ภูมิปัญญาของเราที่มีอยู่ ในการพัฒนา อันที่สองก็คือตัว I คำว่า innovation เราเอาภูมิปัญญาไปผสมผสานกับเทคโนโลยีกับ innovation หรือนวัตกรรมที่
ปลอดภัยและมาจากธรรมชาตินะดังนั้นการใช้งานในสวนสัตว์นี้รับรองความปลอดภัยได้เลยนะครับ
ขอน้องส้มแกมมี่ยืนกลางได้ไหมครับ สวย
ภาพก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยขอทาง ขออนุญาตนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวต่อไป ขอขอเชิญ เยอะหน่อย
จับจับแล้วให้มันลง ติดข้างบนลงล่าง
ค่ะอาจารย์มองกล้องนะคะ มองตรงค่ะ
แล้วก็จับอากาศลง
ขอบคุณนะครับท่านเอ่อท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรวีรพลทองมานะครับและคณะท่านได้ นำเอ่อเอ่อ Silver Nano นะครับหรือว่า Nano Nine เนี่ยเข้ามาฉีดพ่นในสวนเชียงใหม่นะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวนั้นเกิดความมั่นใจที่มาเที่ยวสวนเชียงใหม่ในวันนี้และวันต่อๆไปนะครับ ครับ
อ่าอย่างอย่าง Silver Nano นี่มี
สามารถที่จะหลังจากที่เราฉีดพ่นเนี่ยสามารถที่จะ อยู่นานได้ถึง สิบสี่ วันนะครับแล้วเราต่อจากนั้นเราก็จะมีการพ่นมาต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับซึ่งได้รับความกรุณาจากท่านอธิการบดีนะครับท่านได้มอบให้เราณวันนี้เนี่ยสองร้อยลิตรและขณะนี้เนี่ยเราก็ใช้ได้ไปไม่เยอะนะครับเพราะคิดว่าใน ต่อจากนี้ สิบสี่ วันแล้วก็ต่อไปอีกเรื่อยๆเนี่ยสามารถที่จะ ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคได้ครับ
ยอดมันมาด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็ต้องขอบพระคุณท่านอธิการบดีนะครับท่านก็ให้คำแนะนำว่าวันนี้พวกเราเนี่ยซูเปอร์ฮีโร่เราจะมาสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว และผู้มาเยือนสวนสัตว์เชียงใหม่และจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมหาลัยแม่โจ้เนี่ยเป็นโนว์ฮาวนะครับเรื่องเกี่ยวกับวิชาการแล้วเราก็ไปร่วมกับเครือข่ายต่างๆก็วันหนึ่งเนี่ยเราก็ทำสามารถทำได้ประมาณ สามพัน ลิตรนะครับก็หนึ่งลิตรเนี่ยเราสามารถผสมน้ำได้อีกสี่ลิตรนะครับดังนั้นวันนี้ที่เอามาที่สวนสัตว์สองร้อยลิตรก็สามารถทำได้ถึงพันลิตรนะครับก็คือเอาน้ำผสมเข้าไปแล้วก็ฉีดพ่นเพราะว่าเราทำแบบเข้มข้นมาครับ เราเราได้มอบมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ที่เราได้มอบไป ทั่วประเทศนะครับ และที่จังจังหวัดของ ที่ผ่านมาก็คือไม่ว่าจะเป็นของจังหวัดเองหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับโรงโรงพยาบาลต่างๆที่เสี่ยงนะครับ ถามว่าต่อไปเนี่ยเราจะก็จะเครือข่ายที่ไปที่วัดต่างๆนะครับ โดยทุกวันนี้เราก็ให้ศิษย์เก่าโดยเฉพาะศิษย์เก่านะครับ ร่วมประสานไปที่วัดที่มีคนไปเที่ยวเยอะๆนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ส่วนงานราชการต่างๆ โรงเรียนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ